คนนั้นเคยเห็นโจรสองคนนี้ป่ะ
ไม่เคยเลย
เป็นใครวะเนี่ยทำไมแถวนี้มันทุกคนระบาดมาก
เฮ้ยมันพูดภาษาอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันบอกฮะ
พี่นันอย่าเพิ่งเข้ามาพี่
เฮ้ยอย่าทำอะไรน้องหลงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงอยู่ได้เฮ้ย
มันมีมีดเหรอสุนัน
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผม
เรา
ไม่กล้าเข้าไปนะ
จริง
เพราะมันมีอาวุธนะทุกคน
เราจะสู้ไม่ไหวนะทุกคนถ้าเข้าไปนะ
อย่างก็สงสารน้องหลงมากดูทุกคน
โจโจโจ เฮ้ยหยุดด้วย เฮ้ย
ตอนนี้ผมแบบขนลุกไปหมดเลยนะทุกคน
หยุดด้วย
ฮะ เย้คือน้องทาซานเหรอ
เฮ้ยมีอะไรค่อยๆคุยกัน
หยุดด้วย
ลงลง จะตุกติกลง
ยี่จ้อเหรอ
ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคนก็ในวันนี้นะทุกคนก็จะมาเยี่ยมน้องทาซานกับพี่ยมนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ทั้งสองคนเป็นไงบ้างนะทุกคนก็ไม่ได้มาหาน้องทาซานเป็นเวลาหลายวันแล้วทุกคนก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่นะทุกคนก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะทุกคนขอให้พี่ๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะทุกคนแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะทุกคนก็ในวันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะได้มากับนี้นะทุกคนน้องหลงนะ
สวัสดีครับผม
ก็วันนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนนะทุกคนมากับเพื่อนวัดด้วยนะทุกคนนี้นะ
ครับผมสวัสดีครับชื่อวันนะครับผมก็จะไปหาน้องทาซานกันนะครับไม่รู้ว่าจะเจอป่ะตอนเนี้ยคือเริ่มจะมืดแล้วด้วยเพื่อไม่เสียเวลา
ใช่ คือน้องทาซานกลับมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับทุกคน
ใช่ทุกคนน้องทาซานก็ได้กลับมาอยู่ที่เดิมนะทุกคนก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าน้องทาซานเป็นไงบ้างแล้วก็พี่ยมนะทุกคนก็เข้ามาดูคลิปของผม
ใช่
ก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปติดตามวัดพาหลอนด้วยนะทุกคนนี่นะแล้วก็
ครับผม
น้องวิน
ขาดไม่ได้นะ
น้องวินคนเล่นกับผีนะผมก็ได้ช่วยพี่วินถ่ายนะเพราะพี่วินก็ไม่ค่อยว่าง
ก็อย่าลืมเข้าไปติด ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนเอางี้ทุกคนเพื่อไม่เสียเวลานะเดี๋ยวมันจะมืดนะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไปครับผมไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบเดินไปหาน้องทาซานกันเลย
ตอนนะครับพี่นี่นะ ดูดู มันจะมืดแล้วทุกคนดูมาดิ
นี่นะทุกคน
ก็เราก็มาช่วงค่ำคืนหน่อย
ก็วันนี้เราออกกันทั้งหมดสามกล้องนะทุกคน
ไปดูดิไปดู
นี่นะ
ถ้า ถ้าน้องเนี่ยได้กลับมาอยู่ที่นี่นะก็ฤาษีเนี่ยก็ไม่จำศีล
ช่วงนี้ก็ฤาษีก็ได้กลับไปจำศีลฝั่งพม่านะทุกคน ก็ท่านฤาษีก็
เนี่ย ก็น่าจะจำศีลสามเดือนนะที่พี่แฟนบอก
ไม่ได้ดูแลพวกน้องๆกันนะทุกคน ก็
ก็พวกน้องก็กลับมา
พวกน้องก็ได้กลับมาอยู่แถวบริเวณแถวนี้นะทุกคน
น้องก็กลับมาได้อยู่กับน้องกลับมาอยู่กับพวกพ่อแล้ว
ไม่รู้ว่าจะเจอพวกน้องๆหรือเปล่านะ
ตอนนี้
ก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคน
โอ้โหเยอะมากเลยนะผมที่ดูเพื่อน อืม โอ้คืออากาศหนาวมาก
คือตอนนี้ คือช่วงนี้ไม่ได้รู้สึกไม่ได้มานานนะ
นี่นะน้ำก็ยังใสเหมือนเดิมนะทุกคน
คือผมก็ได้ช่วยพี่วิน ถ่ายนะบางทีพี่วินก็ไม่ว่างนะพี่ก็ติดนู่นติดนี่ ผมก็เลยช่วยพี่ถ่าย
ตอนนี้เหมือนผมได้กินอะไรแบบเหม็นๆสาบๆนะทุกคน
เหมือนมีเหมือน
ไม่รู้ว่า เหมือนมีอะไรตายสักอย่างอะทุกคน
อะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่า กินแล้ว
มันเหม็นมากเลย
โอ้คนน้ำน่าจะเย็นมากนะครับผมดูน้ำ
ไปรีบเดินข้ามน้ำกันดีกว่าเพื่อนวัด
ไป
ก่อนที่มันจะมืดตอนนี้ก็ กินอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
คือมันเหม็นมากอะ แบบ คือทุกคนน้ำเนี่ยเย็นมากเลยนะ
นี่นะน้ำก็ใส มากๆเลยนะทุกคน
คือปกตินะถ้าเรามาเนี่ยเราจะเจอน้องชายชานมารอเล่นนะ
อืม
แต่วันนี้ไม่เจอ
ปกติบางทีเจอตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างนะแต่
น้องไม่น่าจะ
น่าจะอยู่ไหน
ไม่พ่อจะกลับพ่อหรือเปล่า
ไป เดี๋ยวเราลองไปหาดู
ปกติคนที่ชอบเล่น
ไม่อยู่หรือมั้งเพราะว่า เรามาเที่ยวหากันครับ ตอนนี้ส่วนปีใหม่ก็
โอ้น้ำเย็นมากทุกคน
ขอให้ทุกคน
ก็เย็นนี้น้องก็น่าจะเล่นอยู่ไม่อยู่
พี่ป้านาทุกคนนะร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับผม
น้องเขาน่าจะแค่พ่อขอกลับไปกลับนะ
เพราะตอนนี้เนี่ยตอนนั้นผมเคยได้มาก่อไฟตรงนี้นะ
นี่นะตรงนี้คนนี่รอยกองไฟของน้องๆกันนะ
พอนะครับพี่ๆตอนนี้หนาวจัดเลย
ไม่รู้ว่าน้องๆก็ยังอยู่ไหมทุกคน ก็อีกอย่างก็ตรงนี้ก็
คือไม่ได้มานานเนี่ยมันรกมากเลย
ไม่ได้มานานแล้วทุกคน
ทุกคน
ก็ป่าก็
คือไม่ได้มานานแล้วจริงๆ
รกมากเลยนะทุกคน
เพราะว่า คือไม้คือแบบไม่เห็นแบบลอยเลยเลย มีแต่รอยใบใบไม้ที่แบบกินหมดเลยครับต้องทำความสะอาดให้พี่ที่ทาสานเนี่ย
โอ้ยคือไม่ได้มานานเลย
เวลาน้องทาสานไม่อยู่อะ
รกมากเลย แล้วต้องว่าวันหลังนะเราจะ
ใช่ครับผม
ไม่เหมือนแบบ
มาทำความสะอาดกันหนองกัน
บรรยากาศ แต่ก่อนนะทุกคน
ดูมันรกมากเลยนะทุกคน
บรรยากาศกันก่อนนี่คือ
ทาซาน
นี่นะ พี่โยมอยู่ไหม
มันจะไม่จะแล้วทุกคน
เฮ้ยคน ลอย
เรียดีก็สมุชิชา
ทำไมมันที่ลอยแล้ว
เหมือนน้องมาเล่นหรือเปล่าหรือว่าอะไรตัวอะไรมา
อืม
นี่นะร่องรอยน้องก็ยังอยู่นะทุกคน ไม่รู้ว่าน้องได้ไปหาอาหารหรือเปล่านะทุกคน
ผมว่าช่วงเย็นแบบนี้นะน้องน่าจะไม่ลงมาแล้ว
มีคนด้วย
ทุกคน
นี่นะทุกคน
น้องอยู่อ่ะทาซาน
ไว้ลองเดินเข้าไปหาแถวเนี้ยมีทางเดินอยู่เพื่อนบ้าน ไป เดินไปลง
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าเขาเรียก
ไปไหน
ถ้าไม่เจอนี่คืออาจจะอยู่กับพ่อเขาหรือเปล่า
ใช่น้องทาทานอาจจะขึ้นไปหาพ่อ
น้องอาจจะอยู่กับพ่อเขานะ
ของน้องก็ได้นะทุกคน
ทาซาน
เพราะว่าทาทานไม่ได้อยู่กับพ่อเป็นเวลานานมากทุกคน
พี่โยม
ใช่
ทาทานอาจจะกลับไปหาพ่อนะเผื่อว่าทาทานจะคิดถึงพ่อพ่อนะ
เขา ค่ะเขาน่าจะไปอยู่กับพ่อลูกอยู่นะ
ป่าก็ค่อนข้างรกมากเลยนะเพราะไม่ได้มา
เดี๋ยวดูน้ำ
นานแล้วทุกคน
น้ำดูทุกคนรกมากเลยไม่ได้มานาน
ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคน ไป
แทบจะ
นี่นะร่องรอย
แทบจะไม่เจอทางเลยนะบอกเลย
เหมือนจะมีร่องรอยของนายพรานด้วยนะทุกคน หรือว่า เหมือนผมเห็นกลางดาวว่ะทุก
ไม่มีเลย อาจารย์
เดี๋ยวลอง
พี่นันเดี๋ยวด้วยพี่
โอเคโอเค
เฮ้ยบ้า
เฮ้ย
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 เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครวะ
เพิ่งร้อง เฮ้ยเฮ้ยหยุด
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
น้องห้ามไหม ไป
เฮ้ย
ลงลง
ใครวะ
นี่เลยพ่อไปเนี่ยพ่อพ่อเดินเรียนไปเนี่ยเฮ้ยตีเนี่ยโซ่ไปเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นมันมีอาวุธอย่าเพิ่งเข้าไปมั่วซั่ว เฮ้ยมันจับตัวน้องไปวะ
เฮ้ยลงลง
พี่วัดชื่อโทรศัพท์ให้ผมเลยพี่
เฮ้ยทุกคนตอนนี้
เฮ้ย
ใครก็ไม่รู้นะสองคนทุกคน ที่จับตัวน้องลงไปนะ
คนดูใครไม่รู้นะใครวะผกหน้าด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งเป็นใครกันแน่วะ
เป็นใครวะ
ใจเย็นพี่มันมีมีด
โอ้นับดูดูดิ
ทุกคน ตอนนี้เหมือนเจอสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยหยุด
นี่นะ
เวิร์ก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพื่อนวัด ไหนไหน ลองตามไปดูดิ มันจับตัวน้องไปไหนวะ
ใจเย็นนะอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
เฮ้ยทุกคนตอนนี้
จะโดนดักฟันนะ
เอ้ยพี่นันพี่นันอย่าเพิ่งเข้า
มันมีมีดมันมีมีด
เหมือนโจรสองคนนะทุกคน
มาพี่นัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุดหยุด
เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะพกหน้า พนันเคยเห็นป่ะ
ไม่เคยเลย
พนันไม่เคยเห็นเหรอ
พี่นันถ้ามันบอก
พนันเคยเห็นโจรสองคนนี้ป่ะ
ไม่เคยเลย
เป็นใครวะเนี่ยทำไมแถวนี้มันทุกคนระบาดมาก
เฮ้ยมันพูดภาษาอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันบอกฮะ
พี่นันอย่าเพิ่งเข้ามาพี่
เฮ้ยอย่าทำอะไรน้องหลงด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวกมึงหยุดได้เฮ้ย
มันมีมีดว่ะเพื่อนนัน
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผม
เรา
ไม่กล้าเข้าไปนะ
จริง
เพราะมันมีอาวุธนะทุกคน
เราจะสู้ไม่ไหวนะทุกถ้าเข้าไปนะ
อย่างก็สงสารน้องหลงมากดูทุกคน
เจอเจอเจอ เฮ้ยหยุดด้วย โอ้ย หยุดนะ
ตอนนี้ผมแบบขนลุกไปหมดเลยนะทุกคน
หยุดด้วย
ฮะ เย้คือน้องทาซานเหรอ
เฮ้ยมีอะไรค่อยๆคุยกัน
หยุดด้วย
ลงลง จะตุกติกลง
เยจ้อเหรอ เออ เออจะได้จะ
ไหนวะ โอ้หน้าหน้าไม่คุ้นเลยเลือด
เฮ้ยทุกคน
เลือดแบบ อาจจะลงมาจากฝั่งพม่าเป็นนั้นไม่แน่นะ
ไม่รู้ว่า เป็นคนพม่าหรือเปล่าวะ
เพราะว่าเส้นทางเนี้ยคือมันยังไงมันก็ต้องลงมาจากฝั่งพม่าอยู่แล้ว
ตอนนี้เหมือนเหมือนมันคนคนตัวน้องหลงนะทุกคน
พูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ดีดี
มามาจากหอพี่น่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไม่มีมีดมันมีมีดอ่ะเดี๋ยวนะถือถือไว้ถือไว้
ลงจะตุกติ๊กลง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีดไว้จะดังมีด
มาดิ เฮ้ยเฮ้ย
มันมีดมันยาวกว่านะ มันมีดมันยาวกว่านะ
เอาไงดีวะเพื่อนว่า
เราต้องหา
เราต้องหาจังหวะ
เดี๋ยวเราต้องตั้งกล้อง
โอ้ตอนนี้เราต้องตั้งกล้องช่วยเหลือน้องน้องหลงให้ได้นะ
เราตั้งกล้องก่อน มือเรื่อยๆไปเด่นนะ
เอาไงดีวะตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วเนี่ย
เฮ้ยหยุดด้วยอย่าทำอะไรน้องหลงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีน้องหลงวะ เพื่อนวัดใจเย็น
มีดมันยาวกว่าเพื่อนนั่น มีดมันยาวกว่าวะ
ลิ้นเนี่ยลิ้นไอ้วินก็มาตาที่อยู่
เอาพี่นันไหม
ไม่ไม่เราต้องไปด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปเลย จี จีจิ้วไปเย็นตัวจีป่ะ มูป่ะ ที่ตัวบูไปเจ้าป่ะ
ให้ปุ้ยเนี่ยเลยขี้ตีก็
ลงกลับมาดิลงจะไปจับตัวไป เมื่อตอนนี้ผู้มันอยากได้เงินนะทุกคน
นี่เป็นนี่นี่เป็นนี่นะ
เดี๋ยวชิง
เจ๊มาบอกว่า
เดี๋ยวซื้อน้องทาซานเหรอ
เดี๋ยวซื้อนี่ให้มาไปแล้ว
ไม่น่าจะคลิปนี้ตามเข้าไป
ว่ามาแต่เช้าเฮ้ย
แต่ว่าผมดู
ไหนลง
เจ็บมือ
ไหน
มันตีโดนมือ
แรงนะพี่
ตีโดนมือ
ไหนลง โหเขียวเลย เดี๋ยวตอนนี้ดูดูแลน้องๆน้องกันนะทุกคน เพื่อนวัดเป็นไรบ้าง
ไม่เป็นไม่เป็นไรบ้างไป
ซี่ของน้องทาซานนะดิพี่
ไม่รู้ว่าน้องน้องไปไหนเนี่ย
ไอ้ชื่ออาวุธไว้ที่พี่คือมันแม่ง
ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วเนี่ย
คือมันแม่งซุ่ม จะดีนะพี่ว่า
ทุกคน ตอนนี้เรายังไม่กล้าออกไปจากป่าเลยนะทุกคน
มันอยู่ฝั่งไหนไม่รู้มันเดินเข้าไปตรงนั้นนะทุกคน คือกำลังเดินไปฝั่งนู้นเลยจู่ๆเนี่ยมันมาเดินเข้ามาบิดคอเลย
ทุกคนตอนนี้เหมือนเหมือนผมโดนมันทำร้ายด้วยนะดู เหมือนมันเอาอะไรโยนใส่ผมก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
ผมนี่เดินไปคู่
เฮ้ยไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวมันดักกันนะนั่นนั่นไงที่ว่ามันดักมันดัก
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมันดักอยู่ นั่นน่ะมันซุ่มมันซุ่มอยู่ เห็นไหมนะทุกคน
ไม่ต้องไปนะนะไม่ต้องไปไม่ต้องไป
เห็นไหมทุกคนนั่นน่ะ
ถอยนะ
เหมือนมันไม่อยากไม่อยากให้พวกเราออกไปอะดู
อืม
ถอยนะเพื่อนนันถอยนะ มันจะมันรู้มันมันรู้ทางเลยมันไม่ได้มารอบเดียวแน่บอกเลย คนดูนะมันรู้ทางเลยนะว่าเราจะกลับทางเนี้ย
ไม่รู้ว่าตอนนี้ เดี๋ยวจิ้วบา
เลิกเลิกขี้สิก่อนเลิกขี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะดึงอะไรออกมาวะ
เฮ้ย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 ถอยถอยถอย
เฮ้ย
ถอยเลย
ดูเฮียน
นี่เราต้องถอยกันนะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วเนี่ย มันไม่ มันไม่ปล่อยให้เราออกไปไหนได้เลย
เลิกขี้สิก่อนเลิกขี้ แม่งไอคนนั้นแม่งเหมือนเมาด้วยนั่นน่ะ
น่าจะ
แม่ง
เฮ้ยลงลงส่วนเลย
เฮ้ย
ตอนนี้แผลเต็มตัวเลย
แม่งขี้แม่งหมาด้วย
ไปวัดถอยก่อนเดี๋ยวไปปะทะกับมัน
พี่นั่น ที่นี่มีทางพี่นั่น
อยู่เลย
ในทางที่ไหนท่าน
พี่ มีทาง
ไหน
พี่วันมาดิ เฮ้ยมาจับพี่วัน
เฮ้ย เฮ้ยมึงหยุดนะ หยุดมึงจะลุกขึ้นนะ เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
หยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่วันไม่ก็มานี่มันมีทางอยู่
มา
พี่วันทางนี้
ลงไปได้ไหมลง
มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ใจเย็นใจค่อยอย่ารีบ
ระวังพี่ระวังระวังข้างหลังมันนั่นนั่นมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอเค
ก้อนหินก้อนหิน
ปามันปามัน
โอ้ยแรงเลย
ไม่รู้ผมนี่เจ็บอยู่
เอาไงดีพี่วัด
ตอนไหนลงลงเราโดนไหน
เจ็บแขน มันตีมันตีโดน
โดนแดงนะทุกคน
นี่นะทุกคนมันได้ทำลายน้องหลงนะ
เดี๋ยว
ตีโดนแขนนะ อืม มันอยู่ตรงนั้นเลยมันไม่ไปไหน เหมือนมันจับตาดูเราอยู่
มันยังอยู่เลยเสียงมันยังอยู่เลย
เสียงมันยังอยู่ตรงนั้นแหละ
มันไม่ไปเลย
ที่เราสู้มันไม่ได้นี่เพราะอะไรเพราะมันมีมีดไง
มันมีอาวุธได้ดีหลงแล้วเข้าไปมั่วตัวไม่ได้
รอวันหลังก่อน
รอวันล่างเดี๋ยวเรามาเอาขึ้นแล้วอีกอย่างก็ไม่รู้ว่าน้องๆ
ไม่เราเราต้องซื้อหนังกระติกมาพี่
ทาทานไปไหน ไม่รู้ว่าน้องทาทานไปไหนด้วยอีกอย่างใช่ไหมพี่วัด
ระยะไกลเราได้เปรียบกว่า
ใช่
ตอนนี้ต้องตามหาน้องทาทานอย่างเดียว
ไม่
กูว่าน้องจะโดนพวกมันจับตัวไปแล้วก็เล่นงานไป
ใช่
เอาไงพี่วัดเดี๋ยวเรา
ในอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดนะน้องทาสานน่าจะอยู่กับพ่อ
ใช่ไปเรารีบกลับกันดีกว่าไหมพี่วัด
อืม ไป
ไปทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงแค่นี้นะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาตามหาน้องๆวันหลังนะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับผม